สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Redmi นะคะ เครื่องนี้เป็น Redmi10 4G นะคะ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่จะต้องเรียบๆนะคะ แต่แบตเตอรี่อันนี้มันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ พอแบตเตอรี่บวมเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ นี่ฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลยนะคะ พอแบตบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วยเช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะแบตเตอรี่ตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ อยู่หลังเครื่องนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะ มันก็จะไม่ทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้าออกมาแล้วนะคะ มันก็จะไม่ดันฝาหลัง แล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้เซลล์มันเสื่อมสภาพก็จะบวมๆนะคะ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเสียบชาร์จ นี่นะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้า 1.8 เลยนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ชาร์จเข้านะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนแบตของ Redmi10 4G นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ